เฮาให้โชคสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนกับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาอาจารย์ไก่ วันศุกร์ที่ 14 มีนา 2568ก็มาเบิ่งผลมื้อวันพุธที่ 12 ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เลขบนมันออก 42 เลขล่างมันออกกัน 98 เนาะพี่น้องเนาะ ของอาจารย์ไก่นี่เข้าตกกลับไหมพี่น้องเป็นตกกลับ เลขมันออก 98 เพิ่นให้ 89 ก็เข้าคือเก่าเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักบนล่างไปกลับ เลขวิ่งนี่ก็เข้า 8 เข้าตัวรองเด้อพี่น้อง เข้าตัวรองเพิ่นเน้น 7พี่เห็นบ่เพิ่นเน้น 7หมดเลย 74 79 ตัวเน้นของเพิ่น 8 นี่เป็นตัวรอง เข้าตัวรอง จับคู่ก็เข้าตัวรองเพิ่นเน้นในสองคู่นี่ มาวงเอาวงเอาบางหนึงนี่ เข้าตัวรองเด้อพี่น้องเด้อของอาจารย์ไก่นี่ละเลขมันออก บน 42 ล่าง 98 นี่มาตามกัน วันศุกร์ที่ 14 มีนา 2568 วันศุกร์ 14 มีนา 68 ลาว ลาวพัฒนาเอาที่แรกคือตัวนี้ สวยลงสวยลงป่านหางแล่นแท้วิ่งลูดบนล่าง คือเก่าล่ะพี่น้องบนล่างคือเก่าแล้วก็เลขของอาจารย์เพิ่นก็บ่ได้ปักหลักความบนล่างไปกลับ 3 3กับ0เป็นเด่นที่3งวดเมื่อนี้เป็นเน้น7เข้าตัวร่องคือ8งวดนี้0กับ3เน้น3เด่น3รอง0จับคู่3 3 2 3 4เขียนผิดแล้วพี่น้อง ของเพิ่นนั้นเป็น3 5เขียนหาก่อนว่าเป็นหยังพี่น้อง ของเพิ่นก็ให้บนล่างไปกลับคือเก่าล่ะ ต้องแก้ไขใหม่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันบัดค่ามันเข้า3 5ของเพิ่นตรงๆ37 38 02 04จาก02มา04ถ้าพี่น้องมัก3003ก็จัดได้เด้อ มานำกันได้เด้อพี่น้องเด้อ3003มานำกันได้มันบ่ผิดกันมานำกันได้เด้อพี่น้องเด้อ05เนี่ยข้าม06แล้วมา07ล่ะ ข้ามมา07เลยพี่น้อง ส่วนเลขสามตัวนะพี่น้องเด้อ 138 204 เพิ่นก็เน้นในสองคู่คือเก่าล่ะพี่น้อง เพิ่นก็เน้นในสองคู่สองหางคือเก่า 38 04 นี่แหละพี่น้อง ถ้าสามมากก็คือ 38 ถ้าศูนย์มากก็ 04 นี่แหละพี่น้อง ตัวเน้นตัวเด่นของเพิ่น เอาสองคู่สองหางสำหรับผู้ทุนหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ตัวกันตัวรองกับประมาทบ่ได้เด้อ มื้อนี้ก็เข้าตัวรองนะพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ วันศุกร์ที่ 14 มีนา 2568 ลาวพัฒนาอาจารย์ไก่ บนล่างนี่เพิ่นให้ 3 กับ 0 เน้น 3 32 34 35 37 38 02 04 05 07 เพิ่นก็มาเน้นในที่ 38 04 เลขสามตัวแม่น 138 204 เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา มักชอบตัวใดก็ไปพิจารณาเบิ่ง บ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้อง คันว่าเลขมันหลายตัวเฮาก็เลือก เฮาก็เจาะเอาแต่ตัวเฮามัก ตัวเฮาชอบเนาะ ตามนั้นครับผม ขอบุญขอบคุณอาจารย์ไก่หลาย ขอให้พี่น้องโชคหมาน เฮงๆ ปังๆ กันมื้อแลงนี่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชค สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม